เกาะจิก เรียกชื่อตามที่มีต้นจิกอยู่บนเกาะ อาชีพส่วนใหญ่ทำประมง มีเพียง 5% เท่านั้นที่เป็นสวนยางพารา เดิมชาวจีนจะอพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ มาในช่วงประมาณ 80 ปีที่ผ่านมา กิจการประมงรุ่งเรืองมาก เพราะเป็นแหล่งทำประมงที่อุดมสมบูรณ์ กุ้ง ปู ปลา มีโรงงานปลาป่นตั้งอยู่ถึง 2 แห่ง มีผู้คนอพยพมาทำมาหากินแรงงานประมงอยู่เป็น 1,000 คน จุดเช็คอินบนเกาะจิก 5 แห่ง จุดที่ 1 ศาลเจ้าแม่เกาะจิก สร้างมากกว่า 200 ปี ชาวบ้านนับถือกันทั้งหมู่บ้าน
อันนี้เจ้าพ่อ
นิยมมากราบไหว้ขอพรกัน
แต่ ที่นี่จางเจ้าแม่จะเป็นใหญ่
ตามเส้นทาง
เออ
จะเดินผ่านต้นจิกต้นแรกอายุเกือบ
พวกผัวมันจะกลัวเมียกันด้วย
100 ปี เป็นที่มาของชื่อเกาะจิก จุดที่ 2 ประภาคารจุดชมวิว อยู่ห่างจากศาลเจ้าแม่เกาะจิกไม่มากนัก ในสมัยรัชกาลที่ 5 เคยเป็นที่สังเกตการณ์ของทหาร มองเห็นชายหาดสวยงาม โขดหิน น้ำทะเลใสสีเขียวมรกตอยู่ด้านล่าง จุดที่ 3 หาดทรายหอยแตก เป็นการทับถมของเปลือกหอยที่ถูกคลื่นทะเลพัดพาจนแตกกระจาย กองทับถมเป็นหาดทรายเรียบเนียนสวยงาม จุดที่ 4 ชายหาดเล่นน้ำด้านทิศตะวันออกที่เงียบสงบ
ถ้ามีแดดก็ทั้งวัน
จุดที่ 5 โรงงานผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ชุมชน
เนี่ยตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเราใช้ไฟ
ที่มีกำลังการผลิต 50 กิโลวัตต์
คือว่าไฟ
สามารถใช้ได้ทั้งหมู่บ้าน และเหลือสะสมไว้ในแบตเตอรี่ หมู่บ้านเกาะจิก เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ ชาวบ้านอยู่กับธรรมชาติ ไร้มลภาวะ การท่องเที่ยวจะใช้การเดินเท้าและขี่จักรยาน ไม่ให้ใช้มอเตอร์ไซค์
อันเนี้ย
รถยนต์
ต่อเดือนเราใช้น้ำมัน
ส่วนไฟฟ้าและน้ำประปาจากบ่อ
10 ถัง 10 ถังมันก็
ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด เรียกได้ว่าหากได้มาเกาะสีเขียวที่มีชื่อพยางค์เดียวแห่งนี้ คุณจะหลงรักกับความสงบและสะอาดอย่างแท้จริง